จัดไปกับพี่ชาย โอ้ยเสียงมันแน่นเบิ่มอยู่เสียงมันเร้าใจเกิน20กล่องแรกครับ วันนี้ทองมาขอบคุณมากครับสำหรับคำอวยพร กี่แดงวันนี้ร้อยละทองจัดไปพี่ชาย ขอทองแบบเร้าใจ เรื่อยๆครับ กล่องโคมสองมันคืออะไรนะ Karambit เหรอ Bayonet Karambit Doppler Marble Fade Marble Fade ยังราคาดีไหมครับ พาราม M9 Bio มีดแร่ มีดกัดในเหรอ อุ้ย เหมือนจะไม่ขีดข่วนขีดข่วนนิดหน่อยตูดถลอกส่วนที่หนึ่งน่าจะ MM เปล่า MW เนี่ยกะเพราหมูปอกกะเพราหมูกรอบอุ้ยตลาดโหลดด้วย 2,500 อยู่นะทำเป็นเล่นไป Hyper Beast กะเพราหมูกรอบอ่ะ เฮ้ยวันนี้เปิดมาดีอ่ะ ใช้ได้เลย ใกล้แล้วทองแดงไม่เท่าไหร่ทองต้องมา เฮ้ยขอบม่วงไม่ให้หน่อยเลย กะเพราบางโตอ่ะ สีออกดีๆ100 ต่อ 1 ทอง5 ทองไปเลยวันนี้ แร่ในกล่องคือมีดโถ เฮ้ยโอ้ hyper แพงว่า hyper อันนี้มันก็แพงอยู่ใช่ไหมไอ้พวกแบบ factory อย่างเงี้ยโอ้ StatTrak FN นี่คือ 18,000 เลยเหรอตัวนี้ก็แพงอยู่นะซื้อนอก 6,000 เหรอ ผ่านไปแล้ว20 กล่องครับอย่างรวดเร็ว ปืนนี่ให้มันเหมือนปืนแบบพวกเกมแบบน่ารักน่ารักสีสวยจังปืนสงกรานต์ แดงๆม่วงๆผ่านเต็มเลยทองทองต้องมาแล้วแหละ M9 Ruby เหรอเอ้ยนี่ ใช้ได้เลย เอ้ยกล่องนี้ปืนมันน่ารักจังวะ แต่ปืนฉีดน้ำแพงนะเว้ย hyper แต่ปืนหนิมว่ะ ปืนหนิมเยอะจัง เดี๋ยวนะ Karambit ไอ้นี่ก็แพงเหรอ Tiger Tooth เนี่ยเหี้ย Karambit แม่งแพงทุกอันเลยนี่หว่า Doppler ก็แพงเอาไปควงมันอ๋อมันควงมันเท่ไหมไปครับขึ้นกล่องที่60โคตรเร้าใจบอกเลยแต่วันก่อนเปิดไอ้นี่ให้ช่องแชท อะไรนะ Solo Leveling ที่บอกว่าได้ยากๆได้3แดงติดตู้การันตีตู้ชเว ผมก็ไม่รู้ว่ามันยากหรือมันง่าย ว่าเดือนนี้ดวงเราจะมาออกก่อน100 ง่ายดีนะเป็นขวัญและกำลังใจกันหน่อย แต่กล่องมันไม่การันตีนะเกมนี้คือมันจะออกมันก็ออกนะแต่ว่าเราแบบแค่ความน่าจะเป็นนี่เฉย ดูต่อไปเลยข้าวจะมาส่งแล้ว น่าจะที่ว่าข้าวมาส่งพร้อมทองแล้ว อยากให้ขอบทองโผล่มาแบบปลายสายตาแหละ เขาเอามาส่งแป๊บหนึ่งนะ เปิดแบบเท่ๆกลับมาเป็นทองแล้วน่าจะเกลือ เอาข้าวมาแม่งเป็นเกลือปืนสีทองครับผมแต่ขอบไม่ทองนะ80กล่อง แม่งเอ้ยทองมาหน่อยดิ ลูกซองทอง แดงมาทีเดียวแล้วไปเลย โอ้โหแดงผ่านหน้าไปด้วย โย่ แดงผ่านหน้าไปอีกแล้วแดงผ่านหน้าไป2แล้วทองเข้าไม่มี นึกว่าสูตรนี้ ทองไม่เข้า เฮ้ยเราไม่คุยเรื่องผลประกอบการเราจะคุยเรื่องสีทองเลยนะครับ เฮ้ย อยู่ปลายจอเลยกล่องที่100 Hyper Beast ซะด้วยนะ ของแพงแรงฤทธิ์ เฮ้ยขอทองหน่อยๆมันจะมาแบบ200กล่อง1ทองไม่ได้ด้วยอยากร้อยอยากอุ้ยโอ้โห แดงกระจุยเลย ขอบทองอยู่ไหนครับ พี่ชาย Rare item I need go I need go 100กล่องผ่านไปทอง Bayonet Flip Knife มีดพับอ่ะ Gut Knife Karambit เหมือนเดิม M9 โอ้ยกล่องนี้มันใช้ได้เนี่ย เดี๋ยวได้มีดสับหมูเลย ปืนสวยนะใช่เหรอ ไอ้ปืนทองตัวนี้เหรอตัวนี้ใช่ไหม โอ้ถ้ามัน ใหม่จากโรงงานนี่ก็ใช้ได้นะมีดประยุทธ์นี่ลุงตู่โคตรแย่แต่ยังถือว่าทองมีจริงไงแต่ทองแบบมีดลุงตู่มันต้องสีทองนะ มันต้อง5ทอง อยากได้สัก5ทองอะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจหน่อย มาแล้วครับผมไปอีก20กล่อง ออกให้หน่อยเถอะ ขึ้นกล่องที่140ครับ M9 ไหม M9 Doppler แบบตึงๆไหม ไม่เอาดีกว่าเอา Karambit ดีกว่า Karambit Ruby เลยมีภาค CS2 ครับพยายามขอ feed ครับไม่รู้ได้หรือเปล่า แต่รายการส่วนใหญ่มันทับ Dota 2อ่ะอย่างเช่น IEM เฉียงตูเนี่ยก็ทับ CS2 นี่ต้องได้ภาคสัก3รายการใหญ่ถึงจะเข้าเนื้อแต่ยังไม่เข้าเส้นเข้าผิวหนังเพราะว่าต้องรื้อฟื้นหลายอย่างแล้วก็ดู mechanic ดูจำชื่อนักแข่งด้วยเพราะผมไม่ได้ตามนานแล้วแต่ชื่อนักแข่งมันไม่ยากครับผม มันยากตรง story ของนักแข่งไอชื่อนักแข่งมันเฉยๆเลยชื่อนักแข่งมันแป๊บเดียวมันซึมซับแล้วแต่ว่า story การเชื่อมโยงหรือความคุ้นชินในการพากย์มุมนี้มุมนี้ ช็อตแล้วก็ mechanic อ่ะมันต้องไปดูเยอะไง มันพาก play by play มันได้แล้วครับแต่ถ้าพากให้สนุกแล้วก็รู้แบบ strategy เลยมันต้องใช้เวลา ถามว่าพากมันพากได้หมดทุกเกมแหละในโลกนี้ผมพากได้หมดทุกเกมแหละแต่พากให้ลึกอ่ะ มันก็ต้องใช้เวลาไงถูกไหมครับ ROV ก็พากได้เกม Valorant ก็พากได้แต่ว่าถ้าจะเอาลึกเลยก็ต้องใช้เวลาสักประมาณเดือน2เดือน3เดือนนะ แบบคุกคีเลย พากมันพากได้อยู่แล้ว มันไม่ได้มีปัญหาหรอกมัน easy อยู่แล้วถ้าจะพากเฉยๆนะ แต่ถ้าพากเอาแบบลึกแล้วก็สนุกแบบแจ๋วเลยก็ มันต้องใช้เวลาเอ็มเฉิงตูมันไม่มี feed เลยดิไปขอ feed เขาไม่ได้ไปโผล่ไปพากมัวก็โดนแบนอีก พยายามขออยู่ครับแต่ก็เป็นเรื่องของอนาคตแหละเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆไปขอไปเรื่อยๆถ้ามันได้มันก็ดี แต่ถามว่าได้มามันก็ เราก็ต้องฝึก วิทยายุทธในการพากย์ CS2 หรือฟื้นพลังใหม่ เยอะเลยตอนนี้แต่นี่ตอนนี้ทองกูอยู่ไหนวะเนี่ย160 กล่อง เงียบจังวะ ขนาดมีภาคใหม่มายังไม่มีคนมารันรายการการแข่งขันใหญ่ๆ CS2 มันในไทยมันไอ้นี่ครับมันไม่มี community เอ้ยมันมี community แต่ว่ามันไม่ได้มีแบบการตลาดในไทยไง วาวเขาไม่ได้สนใจการตลาดในไทยแล้ว ในส่วนของ Dota 2 ด้วยเช่นกัน มันก็เลยแบบคนแข่งก็ไม่รู้จะแข่งไปทำไมอ่ะถูกปะล่ะ แข่งไปก็ไม่รู้ไปโผล่ไหนอะไรเงี้ย ถามว่าคน run ก็ run จะได้อีกกี่ปี run ไปก็เจ็บตัวอะไรเงี้ย ถ้าคนแข่งมันคนเล่นมันเยอะแบบเบิ่มๆเหมือน Valorant น่ะมันยังพอได้ลุ้นอยู่อะไรเงี้ย Dota 2ก็ตลกอย่างหนึ่งนะแบบแต่ก่อนแย่งกันจัดกันจังเลยเดี๋ยวนี้กลายเป็นไม่มีแล้วแต่บางเกมนั่นแหละคนดูเยอะไม่มีคนเล่นนะผม มันเกมมันยากครับต้องทำใจ เย้ Give me rare item please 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 ขึ้นกล่องได้200ครับ1ทองไหมการันตี การันตีโดยความรู้สึก ที่แพงๆมีเยอะไหมครับผมแพงๆก็มีครับหลักแสนก็มีแต่ต้องเป็นแบบ พวกกล่องแพงๆแล้วก็ pattern หายากๆต่อให้สุ่มคุณภาพดีก็ต้องดู pattern ด้วยครับมันจะมี pattern อยู่เกมนี้มันสุ่มในสุ่มแล้วก็ในสุ่มอีกทีนึง สุ่มประมาณ 7-8 step อะ โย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  โยขอหน่อยได้ไหม เปิดจนเมื่อยโอ้ถุงมืออาจารย์ไหมว่ะ8 19 20เอาถุงมือดีกว่า ดีมไนท์แมร์ไว้ก่อน M4 M Bus Q สวยจัง แพนโดล่าเหรอ เกินไปเปล่า ดากอนไฟก็เท่เนาะ แต่เป็น sniper ขี้เมียง ถุงมือกล่องเนี่ยในตึงว่ะ Slingshot Slingshot FN ถุงมือนี่ต้อง FN อย่างเดียวเลยนะ Slingshot Tiger Strike ที่พูดมานี่ ขอทองก่อนละ เฮ้ยถุงมือ อะไรก็ได้ตอนนี้ แต่ขอแพงเลยทีเดียวแบบจบไลฟ์ไปเลย ราคามันพอได้ราคามันแสนนะ slingshot ถ้า FN นะถุงมือแม่งต้อง FN อย่างเดียวเว้ยถึงจะมีราคาและแม่งยากด้วยแต่แพนโดล่านี่คือล้านหนึ่งนะแต่ไม่ใช่กล่องนี้ถ้าไป Crimson จะแพงมากอ๋อ กูเครียด Crimson pattern แดงสองข้างล้านโอ้โห อ๋อไป pattern Crimson เลยมันต้องดู pattern อีกนะนี่ก็เปิดแบบแฟลตแล้วเนี่ยแต่อยากลุ้นอยู่นิดนึงถ้าขอบทองไม่มีก็ไปเลย โย่140จะครึ่งทางแล้ว ไอเวน ละทวย เพราะว่าจิตตกมันก็เครียดอยู่แล้วก็เจอแชททับถมอีกก็เครียดคูณ8แต่ไม่เป็นไรเราก็แค่ไม่อ่านมันก็พอ เราอ่านแต่กำลังใจพอพลังบวก แต่ตอนนี้อยากบวกก็อยากต่อยจอแล้ว สีชมพูอะไรมึงเรียงกันดีจังเลย9 20ถุงมืออาจารย์ไหม แม่งเอ้ย ออกสักที260เปิดตาลอยอ่ะ ลอยยังมองไอ้นี่แม่งลายตาจัดแล้วตอนนี้ เฮ้ย บร โอ้ ตูดบวมมาเลย 0.05 M เลยทนายยิงเป็ดไอ้เหี้ย Factory New เลยเหรอใช่เหรอวะ ไอ้เหี้ยทนายยิงเป็ดจะอ้วกเฮ้ย 3,400 ไป ค่ากะเพราหมูกรอบของเราไหนล่ะ ถุงมืออาจารย์ไหม อยากได้ทองแดงก็ดีแต่อยากได้ทองโอ้ยชมพูน่ารักสดใส1 2 3 4 5 6 7 8 8 8กล่องฝันร้าย ไอ้เหี้ยฝันร้ายจริง3กล่อง ฝันร้าย ฝันร้าย2กล่อง กูฝันร้ายละ ฝันร้ายกล่องสุดท้าย โอ้ ฝันร้ายจริง ฝันร้ายมาก188โคตรฝันร้าย Where is my karambit ถุงมือสลิงช็อต อยู่ไหน โอ้ ตูดไม่ถลอกด้วยทำไมตูดไม่ถลอกมันไม่เป็น FN วะ 0.4 MW BS ลูกสไนยิงเป็ด แล้ว M4 มันไม่เข้าวะมันเข้าสไนยิงเป็ดได้ไงวะกะเพราหมูกรอบอย่าง BS นี่มันเท่าไหร่เกรดแบ็กสมิธไม่ใช่แบ็กสมิธอ่ะโอ้โห400น่ารักจริงๆกะเพราหมูกรอบของแท้ โย่ แม่ง FN กับไอ้ BS นี่แม่งคนละแบบราคาคนละรุ่นกันเลย400กับ 3,000 กว่าอาจจะถูกกว่านั้นแหละแต่ว่าแบบตีแค่ราคาใน market เฉยๆโอ้โหให้ทองกูหน่อยเถอะ ไอ้เหี้ยเปิดกล่องดำยังน่าลุ้นกว่านี้อีก ลุ้นไปเลยวัดไปเลย วัดไปเลยฉันคงไม่แพ้ Slingshot FN คิมสัน เอาคิมิโนโตะไปก่อน สุดท้าย StatTrak ไอสัตว์พอเลิกเกมกากไอเหี้ยให้พ่อมึงเปิดนะไอสัตว์เย็ดแม่ควายเกมสวะ
3 days later.
ก่อนเราค้างอยู่ที่นี่ณที่แห่งนี้อีกส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะมอบโชคกับให้เราไหมเราขอไม่มากสัก5ทองได้ไหมมันจะดูเกินไปหรือเปล่าซึ่งเราไม่มีสิทธิ์ทราบได้วันนี้เฮงครับขอบคุณมากครับผมนี่แหละกำลังใจที่เราต้องการนี่แหละณที่แห่งนี้ไปชิมลางก่อนแล้วอีก20กล่องนะจะอะไรก็ช่างขอให้แพงที่สุด ทองและแพงด้วย ใช่มันต้องทองครับน้องๆให้มันเบิ่มๆไป ให้มันจบที่วันนี้ สบายๆเรื่อยๆ ก็เป็นวันที่ดีของเราครับ มันต้องมาแหละวันนี้ถ้ามันไม่มาแสดงว่ามันไม่ถูกต้องที่สุดแล้ว วันนี้แบบเปิดเย็นๆไปเรื่อยๆก่อนต้อง calm down stay cool ไว้ stay cool วันนี้ เราอย่าไป ใจร้อนกับมันเรานั่งคุยกันก่อนเราดูสารเราทุกสุขดิบเราแบบเที่ยวสงกรานต์เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยให้แบบเรื่องดีๆมันผ่านเข้ามาบ้าง กล่องที่113อันนี้เลขสวยนะ333แน่ เลขซาตาน อยากได้ทองทอง I need golden bro ทองยังไม่มาครับผมทองแล้วก็เป็นทองแบบ ทองพรีเมียม คาราบิกแกมมาจัดไป คาราบิกแกมมาคาราบิกบูเจม คนลุก กล่องแล้วกล่องเล่า มีกี่กล่องกล่องแล้วกล่องเล่าสีทอง I need golden bro ขอบทองไม่เห็นเลยวะ ไม่มีขอบทองให้เห็นเลย แวะมาจอดแบบคมๆอ่ะ มีไหมให้เราได้สดชื่นหน่อย ทองมันไม่วิ่งผ่านทองมันมามันเข้าเลยครับผมทองมันไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น คือถ้าทองมันออกมันจะเข้ามาเลยครับมันไม่มีทะลุช่องไม่มีเบรกไม่มีโชว์ แต่ถ้าพวกแดงอะไรเงี้ยมันจะผ่านอยู่ แต่ถ้าทองเนี่ยมันจะเข้าเลย ย่า โอ้ my god ชีวิตมันยากเย็นแสนเข็ญจริงๆเลย ต้องเมมละ ใจเมียไหนคาลัมบิกอะไรก็ได้ที่แพงที่สุด Sapphire Ruby Blue Gem pattern โหดๆ Dream Nightmare ฝันร้าย ฝันร้ายมาก ฝันร้ายครั้งที่3ฝันร้ายครั้งที่4เงียบมาก แต่ต้องสู้ต่อไปเอาใจช่วย เงียบมาก พยายาม ตามที่ทุกคนเอาใจช่วยครับ ไม่มีจริงเหรอ ต้องมีดิ ไม่มีเหรอต้องมีจริงดิ แต่เมื่อเคยเปิดมามันไม่ได้แบบลึกขนาดนี้นะ มีดไปซ่อนอยู่กล่องไหนวะเนี่ย <sighs> ย่า โอ้โห สีดีๆหน่อยก็ไม่ แต่เหมือนใหม่นะ Flip Knife มีลุงตู่ แต่มันใหม่จังโอ้ 0.1 ไม่ใหม่ละมีลุงตู่ FT 8,400 รุ่นมีลุงตู่ประมาณ 8,800 9,000 ก็ยังดีวะ เดี๋ยวมันพาเพื่อนมาด้วย ดวงดีแต่กำบัง <laughs> จะร้องไห้ ได้พอจ่ายค่าไฟแล้วออก Flip Knife เฉยเลย Flip Knife แล้ว ลายน่ารักซะด้วยกำลังย่าเลยอ้าปากค้างเลยกูเสียงแบบ พอเห็นลายมีดปุ๊บเสียงไม่ออกเห็นประเภทมีดปุ๊บเสียงไปต่อไม่ได้เลยเสียงแห้งเลยกู ตอนแรกดีใจเลยนะตอนแรกดีใจเลยอ้าเห็นประเภทมีดกับลายมีดปุ๊บแม่งไอ้เหี้ยหุบยิ้มแทบไม่ทันไอ้สัสเอ้ย เอาหน่อยเว้ย เห็นลายมีดปุ๊บแบบ น้ำลายไหลต่อแม่งมีดแม่งแถมลายด้วย คิวเดมอร์ โอ้โหขูดขนาดนี้ FT ลูกชิ้นปิ้ง130 บาทเฮ้ยแต่สีมันเริ่มมาเยอะนะเว้ยสีขอสีที่แพงกว่านี้หน่อย Ruby Sapphire Blue Gem Karambit คารูบี้ไหมกล่องแกมมามัน drop อะไรบ้างนะแกมมามี Bayonet Flip Knife Gut Knife Karambit ดีกว่าทั้งนั้นอ่ะไอสัตว์ Doppler ไป Karambit ดูดีสุดละ Karambit รอสีทองมันทำไมมันแพงกว่า Doppler วะทองมันควงเท่เหรอเฮ้ยราคาพอๆกับ Doppler นี่หว่า Karambit Karambit อยู่ไหน Where are you Karambit give me Karambit มันช่างผ่านไปรวดเร็วความสุขของเราช่างผ่านไปรวดเร็วเรียกกันว่าความสุขอยู่กับเราไม่นานครับผมความทรมานจะอยู่กับเราตลอดไป มันน่าจะมีปุ่มแบบหมุนทีเดียว20กล่องพร้อมกันให้มันทรมานระยำใจไปเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแบบหมุนกระชาปองอะ แบบเกมมือถืออะ <laughs> ให้แบบระยำใจไปอย่างรวดเร็วเลยเจ๊งไวเกินแบบนั้นเหรอเอาแบบวัดวัดกันไปเลยอะ <laughs> เปิดทีเดียวพอหัวใจวายแบบหมุนทีละ10กล่อง <laughs> หัวใจสลายอ่ะเปิดแบบ10กล่องสีฟ้าสีฟ้าอัดเข้าไป100กล่องแป๊บเดียวหมดอ่ะโอ้โห ไอ้เหี้ยซึมเศร้าเฮ้ยลอร์ดเกเบนนายอย่าทำฉันแบบนี้เป็นแฟนเกมนายมาตั้งนานแล้วนะ นายจะไม่แบ่งอะไรให้เลยเหรอ รอตะโกนนะเนี่ยจิบน้ำรอตะโกนนะเนี่ยเปิดแบบทีเดียวแล้วรถโรงพยาบาลมารับเลยเหรอสมาร์ทวอทแจ้งเตือนอ่ะหัวใจเต้นเกิน200เฮ้ยเปิดเสร็จปุ๊บบวชเลยอะละทิ้งแล้วทางโลกเหมือนซื้อหวยมาประมาณแบบเยอะมากๆอะแล้วก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็กดเช็คทีเดียวอะคุณไม่ถูกรางวัลงวดนี้ระยำใจ460สีทองกว่านี้ ให้มันสีทองกว่านี้ไอ้ปืนนี้มันสวยดีเนาะบัตรสปอตไม่มีอะไรมาบอก Flip Knife Bright Water ชื่อเขาเข้าของจองกันจริงๆเลย แต่ไม่ดีเท่าไหร่เอ้ยสีทองถ้ามันเรียกง่ายเหมือนเมฆสีทองก็คงดี แทบหมดแรงละ ก่อนปิดคลิปเอาแบบขอแบบกรี๊ดกรี๊ดได้ไหม ใกล้แล้วครับ ใกล้ทองหรือเปล่า <laughs> Karambit Where are you Karambit Karambit Oh my god Oh my โอ้ย สี ทองทองทองสิ เริ่มหมดแรงแล้วทำไมอ่ะ ทำไมต้องทำกับเราอย่างนี้ทำไมต้องทำกับเราอย่างนี้ เฮ้ยปืนนี่มันสวย ลายโคตร รอยัลเธอจะมาเมื่อไหร Karambit Blue Gem ปิดฉากครับผม500กล่อง20กล่องสุดท้าย Oh my god Revolution Give me we have Revolution Combat Skull Overtakes King Snake ราชางู FN Bro Vice FN สีชมพูชมพูไหม ทองและชมพูเข้า Vice FN อะไรก็ได้ตอนนี้มาเถอะหุ้ยถุงมือสีฟ้านี่มันแพงจังอ่ะแต่ตอนนี้นอกจากถุงมือกูจะได้อะไรก่อน Bro Give me more จงตื่น สองกล่องสุดท้าย ถุงมือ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  ถุงมือถุงมือถุงมือ FN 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 ถุงมือถุงมือ ถุงมือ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  ยา เรื่องจริงวะเนี่ย นี่มันเรื่องจริงมันเนี่ย ฟิปไนท์ไบรท์วอเตอร์ ทำเฮียอะไรก็ไม่ได้ด้วยถามจริง The fuck มีดน้ำแร่ เลิกเฮียเลิกเปิดแล้วพอละครั้งสุดท้ายบายลาจากไอเวนโคตรโง่โง่จริงเกมโคตรโง่อย่าไปหาเปิดนะทุกคนไม่แนะนำห้ามลอกเลียนแบบ